สวัสดีค่ะวันนี้ผมมาเล่านิทานเรื่องอะไรอยู่ในป่า ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยครับ บึกซ่ากับโป๊งเหน่งเป็นคู่หูจอมพลัง เขามักเล่นประลองกันอยู่เสมอ บางวันก็เล่นต่อสู้บางวันก็เล่นเคลื่อนก้อนหิน แต่เกมที่ทั้งคู่โปรดปรานที่สุดคือแข่งโค่นต้นไม้ในป่าบนเนินเขา วันนี้ฟ้าครึ้มตั้งแต่เช้า แต่สองเพื่อนซี้ก็ยังออกมาเล่นตามปกติ ป่าของเรามีต้นไม้ให้เยอะดีเนาะ บึกซ่าพูด ใช่ มีให้เราโค่นเล่นได้อีกนานเลย โป๊งเหน่งเสริม หนึ่ง สอง สาม ลุยเลย ทั้งคู่พุ่งชนต้นไม้และดอกไม้ แถมเหยียบย่ำจนพังเป็นแถบๆ คลื่นเสียงฟ้าคำรามสนั่นจนจะตกแล้ว เราหาที่หลบฝนกันก่อนเถอะ พอบึกซ่าบอกปุ๊บฝนก็ตกกระหน่ำลงมาอย่างแรง บึกซ่าวิ่งเซไปชนต้นไม้ที่เขาโค่นไว้ ส่วนโป๊งเหน่งก็สะดุดต้นไม้ที่เขาโค่นไว้ บึกซ่ากับโป๊งเหน่งต้องวิ่งฝ่าฝนลึกเข้าไปในป่า เพื่อหาต้นไม้ใหญ่ซึ่งหนาแน่นพอที่จะช่วยกำบังฝนได้ สักพักฝนก็หยุดตก ดินลื่นจัง ไม่มีต้นไม้ให้เกาะเลย บึกซ่าพูด ก็เราโค่นกันไปหลายต้นแล้วนี่ ต้องเดินระวังหน่อยนะ โป๊งเหน่งพูดอย่างไม่ทันขาดคำ บึกซ่าลื่นไถลลงมาจากเนินเขา โป๊งเหน่งเสียหลักลื่นตามลงมา อู้ปวดปวดไปทั้งตัวเลย โป๊งเหน่งร้อง ทันใดนั้นทั้งคู่ได้ยินเสียงแป๋วแหวว แป๋วแหวว ลูกอยู่ไหน พอหันไปมองรอบๆ ก็เห็นไดโนเสาร์ตัวเล็กนอนหมดสติอยู่ใกล้ๆ เจ้าตัวเล็กนี่หรือเปล่าที่แม่ของเขากำลังตามหาบึกซ่าคู่ ลองเรียกดูดีกว่า แป๋วแหวว แป๋วแหวว โป๊งเหน่งเรียกเบาๆ ลูกไดโนเสาร์ตัวน้อยค่อยๆลืมตา ไม่ต้องตกใจนะ เราไม่ทำร้ายหรอก โป๊งเหน่งพูดอย่างอ่อนโยน เราได้ยินเสียงร้องเรียกหาแป๋วแหวว เลยคิดว่าคงเป็นเธอ บึกซ่าบอก ใช่จ้ะ ฉันชื่อแป๋วแหวว บ้านของฉันโดนโคลนถล่มใส่พังหมดเลย ฉันอยากหาแม่ ฮือฮือ แป๋วแหววพูดพลางสะอื้น ไม่ต้องร้องนะ เราจะพาเธอไปส่งเอง บึกซ่าบอกอย่างใจดี แป๋วแหววอยู่ทางนี้ครับ โป๊งเหน่งตะโกนบอก ในที่สุดแป๋วแหววก็ได้เจอพ่อแม่ ขอบใจนะจ๊ะที่ช่วยพาแป๋วแหววมาส่งให้แม่ของแป๋วแหววพูด พอพ่อของแป๋วแหววเล่าว่าเวลาฝนตกหนัก ดินบนเนินมักจะเละเป็นโคลนและไหลลงมาข้างล่าง ครั้งนี้รุนแรงมากเพราะต้นไม้ถูกโค่นไปหลายต้น พอดีไม่มีต้นไม้ช่วยยึดหน้าดินเอาไว้ ดินเลยไหลลงมาถล่มบ้านเราจนพังยับเยิน บึกซ่ากับโป๊งเหน่งมองหน้ากันอยู่ รู้สึกผิด งั้นพวกเราจะสร้างบ้านหลังใหม่ให้นะครับ โป๊งเหน่งบอก สร้างให้แข็งแรงกว่าเดิมเลยครับ บึกซ่าเสริม แล้วทั้งคู่ก็ช่วยกันยกก้อนหินมาเรียงต่อกัน เป็นบ้านหลังใหญ่ที่แข็งแน่นแข็งแรงแน่นหนา ว้าว บ้านใหม่สวยจังเลย ขอบใจมากนะจ๊ะ แป๋วแหววร้องอย่างดีใจ แต่ฉันว่ายังขาดอะไรบางอย่างนะ บึกซ่าพูด วันรุ่งขึ้นสองเพื่อนซี้พาเพื่อนๆมาหาแป๋วแหววแต่เช้า นี่ไงของที่ขาดหายไปบึกซ่าวางของขวัญไว้หน้าบ้านของแป๋วแหวว โอ้ ดอกไม้สวยจังเลยขอบคุณนะจ๊ะ แป๋วแหววยิ้ม วันนี้พวกเราได้จะขึ้นเล่นเนินเขากัน ไปด้วยกันนะโป๊งเหน่งชวนแป๋วแหวว แล้วเรา แล้วเหล่าไดโนน้อยก็พากันเดินขึ้นไปบนเนินเขา เอ๊ะเหล่าไดโนเสาร์น้อยเล่นอะไรกันนะ แล้วเด็กๆนะจ๊ะ เคยเล่นอะไรสนุกสนุกแบบนี้หรือเปล่า ถ้าใครชอบนี้คลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะครับ ขอบคุณครับ